คดีพลิก หนึ่งบางปู เผยไม่แน่ใจว่าตนคือคนในข่าวโลกสองใบแต่ยืนยันโลกยี่สิบสองใบแน่นอนบทสรุปประเด็นรักสามเศร้าไม่จบง่ายๆหนึ่งบางปูแจงอีกครั้งชักไม่แน่ใจว่าตนคือนักร้องลูกทุ่งโลกสองใบที่เพจข่าวดารากล่าวถึงหรือไม่แต่อย่างไรก็ยืนยันคำเดิมมีโลกยี่สิบสองใบจริงแม้มีแฟนแต่คุยคนอื่นด้วยแฟนหนุ่มรับรู้ทุกอย่างชาวเน็ตได้เวลาสืบความจริงอีกครั้งถึงประเด็นนักร้องลูกทุ่งโลกสองใบหลังจากเพจดังโพสต์เปิดประเด็นสุดฉาวศิลปินสาวมากหน้าหลายตาก็ถูกโยงเป็นข่าวทั้งจนงผณีและเนสกาแฟ แต่สุดท้ายแล้วนักร้องสาววรัชยากรอ่อนธรรมหรือหนึ่งบางปูก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นเธอเองพร้อมบอกด้วยว่าแท้จริงมีโลกมากถึงยี่สิบสองใบวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเรื่องราวกลับตาลปัตรชวนงงอีกครั้งเพราะสาวนักร้องหนึ่งบางปูได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโดยการโพสต์คลิปชี้แจงผ่านทาง ติ๊กต็อก ส่วนตัวแอดนูเองแบงพูหลังชาวเน็ตหลายไม้ยมกคนตั้งข้อสงสัยว่าสาวในข่าวเฉานั้นเป็นเธอจริงหรือไม่ซึ่งสาวหนึ่งก็ได้เผยว่าหนึ่งได้ตัดสินใจมาตอบคำถามที่ว่าหนึ่งคือคนในข่าวนักร้องโลกสองใบใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่แน่ใจเพราะในข่าวบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งซึ่งหนึ่งไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งแต่เป็นนักร้องสตริงป๊อปร็อกและไม่ใช่นักร้องที่โด่งดังแม้จะเคยมีผลงานผ่านมาแต่ก็ไม่เคยคาดว่าตนเองดังจึงไม่แน่ใจว่าเราคือนักร้องชื่อดังคนนั้นไหมส่วนประเด็นที่บอกว่านักร้องเคยโดนปืนตบหัวซึ่งก็ยอมรับว่าหนึ่งมีแฟนเป็นตำรวจมีปืนแต่ไม่เคยโดยปืนตบหัวแฟนหนุ่มเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนน่ารักไม่เคยมีประเด็นโดนปืนตบหัวแต่อย่างใดด้วยความที่หนึ่งยังไม่ได้แต่งงานจึงมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนอันนี้ยอมรับว่าตอนนี้มีแฟนที่ให้เกียรติว่าเป็นแฟนอยู่คนเดียวแฟนหนุ่มเข้าใจที่เธอคุยกับชายอื่นอีกหลายๆคนเปิดเผยข้อความที่คุยกันให้แฟนหนุ่มดูเสมอๆความรักครั้งนี้เริ่มต้นจากคนรู้จักอดีตเคยคบกันมาแล้วครั้งหนึ่งทั้งนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนเพราะยังไม่ได้แต่งงาน เหตุนี้จึงพูดได้ว่าตนเองเป็นนักร้องที่มีโลกยี่สิบสองใบเพราะเธอคุยกับหนุ่มหลายคนจริงๆซึ่งตนก็เป็นหน่วยกล้าตายที่ออกมาพูดว่าคุยมากกว่าหนึ่งคนผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เยอะเวลามีข่าวเป็นผู้ชายก็บอกว่ามีโลกสองใบ มีกิ๊กแต่พอเป็นผู้หญิงกลับบอกว่ามีชู้ เพียงแต่ว่าหนึ่งเป็นหน่วยกล้าตาย กล้าพูดทำก็ยอมรับ พร้อมปิดท้ายอย่างชัด ถ้อยชัดคำอีกครั้งว่าหนึ่งไม่แน่ใจว่าตัวเองคือคนในข่าวหรือเปล่า แต่มีโลก ยี่สิบสอง ใบจริงๆ สุดท้ายนี้ประเด็นร้อนที่จบลงไปแล้วจึงถูกหยิบยกขึ้นมาคาดเดากันต่ออีกครั้ง เพราะหญิงสาวที่ออกมายอมรับกลับคล้ายจะปฏิเสธเสียแล้ว อย่างไรก็ดีหากมีการเคลื่อนไหวใดๆ เพิ่มเติมทางไทเกอร์จะมาอัปเดตให้ผู้อ่านทราบอีกครั้งอย่างแน่นอน